ไปอีกแล้วเหรอ
ลนควัน เหี้ย กูจะรู้อ่ะ
Okay, other people are here?
เว ก
เดี๋ยวเรารู้
Great.
อืมไม่มีป่าด้วย
เฮียนี่โค้งไงฝั่งอ๋อฝั่งนู้นเอ้าเวกเหมือนกันเนี่ยเฮีย กูโดนเกทับปะเนี่ย
ไป เมตรผมอยากเจอสอง
I'm only in this place because I need
โอ้ยชิตเดี๋ยวลืมดูกินเท่ว่ะ เฮ้ยเฮีย มาตอนไหนวะเนี่ยเฮีย
วอร์ดอีกต้นอย่างเนียนวอร์ดค่อยๆคืบคลาน
คือแทนที่มันจะเป็นวอร์ดวิ่งไปง่ายๆกว่าไหม
เดินติดคี
แน่ใจตรงการสินะ
You're lucky.
เบียร์มันเปลี่ยน skin มันดีขึ้นยังไงวะเนี่ยดีขึ้นไหมหรือเหมือนเดิม
เป็นแค่ลูก
ไอ้เฮียเลยอ่อนนี่ว่างมากเลยนะไอ้สัส
I'm coming, I'm coming.
เจ้าป่ามันหายไปเลยนี่หว่าเจ้าไม่อยู่แต่ป่าหายไปเลย
Ugh.
ไปหน่อย ใช่
ไอ้เหี้ยพอเด็กกบเป็นป่าแล้วอย่างเหี้ยเหมือนเราหนทั้งเกมเลยสัส
Just keep walking, Yordle. I got nothing to say to you. Meh.
บนต่อเปล่าบนต่อเปล่า skill หมดแล้วเนี่ย
Whatever. Yeah, I wore this yesterday. What about it?
เหี้ยนิดเดียวเองเป็นเรื่องมันเด้งนะแดกผลไม้แดกผลไม้นี่ เด้งพึบหนึ่งเกือบหลอดกว่า
You know what, Shadow? Sometimes I almost don't hate you.
What a big shadow.
อืม
โอเค
อืม
<laughs> ตายให้ด้วย มะม่วงไม่โหด
Okay.
ฉุนเฉียว ขอสอง สภาพ มึงพูด
ไอ้เย็ดไอ้เหี้ยมันตัวเดียวแม่งยังไม่ไหวเลยสัตว์มันตัวเดียวไอ้เหี้ยแต่มันขี่มึงได้เอายอมอ่ะ
เหมือน มึง มึงมา เล่น
This is as far as my eyes can roll.
เองแล้วจะไม่แบบกูอ่ะ เก่งกว่ามึง
ไอ้เหี้ยมันขิงได้มันตัวเดียว
I get to do it all again? Yay.
ฮะ มึงเห็นมึงไม่หนีมึงบวกต่อไอ้สัส เข้มจัดจัด เหี้ยเสียหน้าไอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ยฮะ ไอ้เหี้ยอันตีไม่โดนด้วยสัตว์ กูจะรั่วไอ้เหี้ย
Please.
โอ้แม่งฉลาดอ่ะ
Back in my misery.
ไม่ได้แค้นใช่ไหมนะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอ้โห
ต้องพากลับบ้านเลย ไอ้วิ่งไวด้วยสัตว์ไอ้เหี้ย ยังจำอ่ะไอ้หนูไอ้เหี้ยทำตรงนี้สัตว์ เฮ้ยหมาป่าไม่มาทางเลนว่ะ ไอ้เหี้ยหมาป่าหลุด ผมไม่ตายสักตัว ไปเพื่อนไปเพื่อนลุย ที่กลับบ้านกันใหญ่ เฮ้ยไม่ได้กลับบ้านเลยมีเดี๋ยวคนที่กลับบ้านนี่อ่ะ วิ่งกลับบ้านกันหมดเลย เย็ดเย็ดเก็บหมดต้องฟันละเพื่อนอย่างนี้เพื่อนต้องฟันอ้าว ชนะไฟเฉย
ไปอีกแล้วเหรอ
ลนควัน เฮีย กูจะรู้อ่ะ
กับ
Stop already!
เหี้ยกินมันห่างไว้แบบ
นี่มันทำป่วยแล้ว
ตีป้อมวะ
อยากเล่นสักหนึ่งชั่วโมงเหรอ
ไม่ตีป้อมไหมเฮียมึงไม่รีบอ่ะ มีคนไม่รีบใช่ไหมเนี่ย
กูอยากเล่นสักหนึ่งชั่วโมงเลยวะไอ้เด็กเหี้ย
นี่กูว่าทอแล้วเนี่ย